ชาวตำบลห้วยขมิ้น อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี ร้องเรียนผ่านรายการสถานีประชาชนไทย พี บี เอส ให้ช่วยประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตรวจสอบการสร้างอบต.ห้วยขมิ้นหลังใหม่ ที่เริ่มสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แต่ผ่านมานานกว่า เจ็ด ปีแล้ว ยังไม่สามารถเปิดใช้งานได้ ส่วนอบต.หลังเก่าสถานที่คับแคบ ไม่สะดวกทั้งการทำงานของเจ้าหน้าที่และประชาชนที่มาใช้บริการ และที่สำคัญอยู่ห่างไกลจากหมู่บ้านหลายสิบกิโลเมตร
ก็สถานที่ของอบตหลังเก่านะครับเป็นซึ่งคับแคบมากนะครับ ไปบางครั้งก็ต้องยืนรอกันเป็นสิบสิบคนที่จะนั่งก็ไม่มีนะครับเพราะคับแคบมาก ผมมองดูแล้วเจ้าหน้าที่ที่นั่งอยู่ในนั้นก็แทบจะเบียดเสียดกัน
โอ้โหสุดยอดก็นักข่าวท่านก็ต้องเห็นอยู่แล้วว่ามันรกร้างมากเหลือเกินรกเลยต้องการเข้ามาอยู่ไวๆเนี่ยถ้ามีหน่วยองค์กรใดที่จะช่วยได้ก็ผมก็อยาก ให้ช่วยมากเต็มที่เลยเพราะว่ามันเสี่ยงงบประมาณมาเยอะ
นายสุชาติศิลปะหัสดีนายกอบต.ห้วยขมิ้นที่เพิ่งมารับตำแหน่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พร้อมด้วยสมาชิกอบต.ได้ชี้แจงว่าการทำสัญญาว่าจ้างสร้างอบต.หลังใหม่นี้เริ่มเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และสิ้นสุดสัญญา ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ด้วยงบประมาณ สามล้านเจ็ดแสนบาทแต่เกิดปัญหาไม่ผ่านการตรวจรับงานจากคณะกรรมการชุดที่ผ่านมาทำให้เกิดข้อพิพาทเรื่องอยู่ที่ศาลปกครองจนถึงปัจจุบันทำให้อบต.หลังใหม่ต้องถูกปิดตายมานานกว่า เจ็ด ปี กลายเป็นอบต.ที่รกร้าง โดยเจ้าหน้าที่อบต.ชุดปัจจุบันก็ไม่รู้ว่าจะแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไร จึงต้องการร้องขอให้ผู้ที่เกี่ยวข้องช่วยหาทางออกโดยอบต.หลังใหม่นี้อยู่ใกล้กับหมู่บ้าน ซึ่งหากว่ามีการสร้างแล้วเสร็จ และสามารถเปิดใช้งานได้ ก็จะทำให้ชาวบ้านได้รับความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ตรีรัตน์มีบุญไทย พี บี เอส รายงาน
ท่านผู้ชมคะกรณีอาคารอบตที่สร้างใหม่นะคะมาเจ็ดปีแล้วแต่ยังไม่สามารถใช้อาคารได้และที่สำคัญงบประมาณในการก่อสร้างสามล้านบาทนะคะปัญหาเรื่องนี้ชาวบ้านเขาอยากให้มีการตรวจสอบนะคะเราเองก็ได้เชิญผู้ที่เกี่ยวข้องมาร่วมพูดคุยอยู่บนเวทีนี้นะคะสองท่านแรกเป็นตัวแทนชาวบ้านที่ตำบลห้วยขมิ้นนะคะก็คือคุณลุงเสงกู้นามสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะท่านที่สองนะคุณประคองน้ำทิพย์ค่ะท่านที่สามเป็นนายกสุชาติศิลปหัสดีนะคะนายกอบตห้วยขมิ้นค่ะแล้วก็ท่านที่สี่นะคะก็คือท่านว่าที่ร้อยตรีสุภีพัฒน์จองพานิชผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะแล้วก็สุดท้ายอาจารย์เจษฎาอนุจารีนะคะผู้อำนวยการสำนักฝึกอบรมวิชาว่าความแห่งสภาทนายความค่ะสวัสดีทั้งห้าท่านสวัสดีค่ะ นะคะเดี๋ยวอันดับแรกก็คงต้องขออนุญาตให้ชาวบ้านได้ว่าก่อนเลยนะท่านผู้ว่าท่านอาจารย์เจตนะคะคุณลุงเสงในส่วนอาคารดังกล่าวนี้พวกเราชาวบ้านที่อยู่ห้วยขมิ้นเนี่ยอยากให้มีการดำเนินการยังไงบ้างคะลุงเสงอะ
ครับก็ทางกระผมเองก็เป็นประชาชนของตำบลห้วยขมิ้นหนึ่งคน
ค่ะ
แล้วก็อีกหลายร้อยเป็นพันคนนะครับก็อยากจะทราบว่า สร้างมาด้วยงบประมาณของ ภาษีของประชาชนนะครับก็รอความหวังมาว่าประชาชนคงจะได้ไปใช้ความสะดวกต่อ สถานที่ที่ได้สร้างเอาไว้นะครับ
ค่ะ
แต่ก็ยังไม่เห็นดำเนินการที่เข้าไปทำงานอยู่ตรงนั้นมันเป็นเพราะเหตุผลอะไรมันติดขัดอะไรประชาชนทุกคนก็ สอบถามกันไปสอบถามกันมาผมเองก็เคยสอบถามท่านนายกท่านนายกก็ตอบไม่ได้ ว่า
อืม
จะได้เข้าไปทำงานเมื่อไหร่ครับ
ค่ะแล้วเรารู้สาเหตุไหมว่าทำไมถึงเข้าไปทำงานชาวบ้านไม่รู้ที่มาที่ไปเลยอื
ตรงนี้ ไม่ทราบสาเหตุ ไม่ทราบครับก็ชาวบ้านไม่ทราบที่มาที่ไปของสาเหตุว่าทำไมถึงสร้างเสร็จแล้วด้วยงบประมาณของรัฐ
ม ค่ะ
แล้วทำไมหรือถึงไม่ไปทำงานณที่
แห่งนี้
แห่งที่สร้างใหม่ครับอยู่ตรงนี้
วันนี้ต้องได้รู้คำตอบแน่นอนลุงเสงนะ
ครับก็อยากจะทราบมากครับ
ค่ะคราวนี้ในส่วนของคุณลุงประคองนะทุกวันนี้ไปใช้บริการที่อบต.เป็นยังไงบ้างลำบากไหมสะดวกไหม
ก็ก็ก็ลำบากประชาชนก็มีทั้งทั้งใกล้และไกลแต่ แต่อบตที่จะไปสร้างใหม่นี่ก็อยู่ในระหว่างกึ่งกลางนะครับเพราะประชาชนก็เดินทางไปมาย่อมย่อมสะดวกถ้าอยู่กึ่งกลางนะครับ
อ๋อ อืมค่ะ
ก็ ก็ประชาชนก็อยากจะได้รับ บริการอย่างสะดวกมานานแล้วพอผมมีคนหนึ่งก็เหมือนกับท่านรองเสงก็ เห็นความลำบากมานานหลายปีแล้วก็อยากจะเห็นว่า ทำไมทำไมถึงไม่ดำเนินการให้แล้วเสร็จ
อืม
ที่ดำเนินการใช้การได้ประชาชนได้รับบริการอย่างทั่วถึงกันอันนี้
ค่ะ
ก็ภาษีประชาชนก็ได้ เสียกันมาแล้วก็อยากจะ ได้รับความสะดวกสบายอย่างรวดเร็วนะครับ
เข้าใจความรู้สึกของพี่น้องที่ห้วยขมิ้น
อันนี้ครับรู้สึก เหมือนกับพี่น้อง ครับเหมือนกับพี่น้องห้วยขมิ้นทุกท่านเลยครับ
นะคะ ถามนายกสุชาติเลยนะคะท่านนายกคะเกิดอะไรขึ้นคะทำไมชาวบ้านก็ถึงไม่ค่อยได้รู้ข้อมูลว่าอาคารหลังนี้ทำไมจึงไม่สามารถใช้ได้ลองลองสรุปให้ชาวบ้านได้ทราบถึงปัญหาขนาดขนาดนี้หน่อยสิคะ
ได้ครับ ก็คือในในในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ทางสภาอบตห้วยขมิ้นเนี่ยได้อนุมัติงบประมาณมาสร้างอาคาร สองชั้น แทนอาคารเดิมที่เป็นอาคารชั้นเดียวนะครับ ซึ่ง โครงการตัวนี้เนี่ยเริ่มดำเนินการตั้งแต่มีนาห้าหนึ่งนะครับ แล้วก็มาสิ้นสุดสัญญากันเนี่ยประมาณมิถุนาห้าสองนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราแบ่งงวดงานนะทางช่วงช่วงนั้นเนี่ยอบตได้แบ่งงวดงานสี่งวดงานนะครับ ในงบประมาณที่ที่ดำเนินการจัดสร้างคือ สามล้านเจ็ดแสนบาท
ค่ะ
ซึ่ง ในงวดที่หนึ่งเนี่ยสามารถจ่ายได้นะครับแต่ว่างวดที่สองงวดที่สามงวดที่สี่เนี่ย ทางผู้รับเหมานะผู้รับจ้างเนี่ย ส่งงานนะครับแต่ว่าคณะกรรมการตรวจการจ้างเนี่ย ไม่ผ่านงานให้นะครับก็อ้างว่าโดยโดยบอกว่า ทางผู้รับเหมาเนี่ยทำงานบางอย่างเนี่ยไม่แล้วเสร็จนะครับ
ค่ะ
ก็ซึ่งนำมาซึ่งต่อมาเนี่ย ผู้รับจ้างเนี่ยก็นำเรื่องนี้ขึ้นสู่ศาลปกครองนะครับให้ศาลปกครองกลางได้พิจารณาซึ่งในช่วงนี้อยู่ในช่วงของศาลปกครองพิจารณาอยู่ครับ
อืม คือต้องเรียนท่านผู้ชมที่เคารพนะคะว่าในส่วนของอาคารหลังดังกล่าวที่มีการก่อสร้างช่วงนั้นก็คือนายกสุชาติยังไม่ได้มาลงมาดำรงตำแหน่ง
ยังครับ
ท่านเพิ่งมาเมื่อปีที่แล้ว
ครับ
นะคะแต่ก็นี่เป็นความเดิมที่สอบถามจากผู้ที่เกี่ยวข้อง อย่างไรก็ตามนะคะถึงแม้ว่าจะยังไม่มีการตรวจรับงานเรื่องนี้เข้าสู่ศาลก็ตามแต่ถ้าเกิดตามสภาพที่เห็นณขณะนี้ชาวบ้านก็เสียดายนะคะอาคารแล้วก็ประกอบกับ แนวทางการให้บริการเนี่ยนะคะของอบต.ในพื้นที่นะคะทราบมาว่าทางท่านผู้ว่ารพีพัฒน์เองท่านผู้ว่าสุพิพัฒน์เองก็ไปตรวจพื้นที่ด้วยตัวเองมาด้วยใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะท่านครับพอมีแนวทางแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อนเอาเรื่องความสะดวกสบายในการให้บริการณอบต.เดิมอย่างไรแล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือ ของใหม่ที่ไม่ได้ใช้นี่จะทำยังไงสักทีครับท่านคะ
ครับ เราคุยกันมาตรงถึงปัญหาที่ว่าอบต.ยังไม่ได้ รับการส่งมอบ อาคารนะครับเมื่อยังไม่ได้รับเนี่ย เราก็จะแก้ปัญหาว่า อาคารขององค์การบริหารส่วนตำบลห้วยขมิ้นที่มีอยู่เดิมซึ่งก็ใช้กันมาตั้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ตั้งแต่ตั้งอบต.ครั้งแรก
ค่ะ
แล้วก็ที่ว่าทำไมไปอยู่ไกลก็เนื่องจากมีผู้อุทิศที่ดินให้ก็จำเป็นต้องไปอยู่ตรงนั้น
อืม
ซึ่งจะเทียบกันแล้วก็ห่างจากที่ใหม่เนี่ยตั้งสิบกว่ากิโล
ค่ะ
แล้วก็ที่ใหม่เนี่ยจะเหมาะสมมากเพราะอยู่ใจกลางตำบล ทีนี้ของเก่าเนี่ยเมื่อมีอยู่แล้วและคับแคบลงทุกวันเนื่องจากปริมาณงานเพิ่มขึ้นพนักงานเพิ่มขึ้น ผู้บริหารก็ต้องไปแออัดอยู่ในห้องเดียวกัน นะผมไปตรวจสอบดูแล้วก็ยังมีอาคารอีกอาคารหนึ่งคือเป็นอาคารหอประชุมทุกวันนี้ทางสภาองค์การบริหารส่วนตำบลก็ใช้เป็นที่ประชุม แล้วก็ยังใช้ บริการพี่น้องประชาชนเวลามากันเยอะๆในการ จ่ายเบี้ยยังชีพนะฮะการเสียภาษีถ้าเผื่อมีคนเยอะ ปรากฏว่าตัวเลขจากการ ชำระภาษี ผู้เสียภาษีประมาณ สองพัน คน แต่อบต.ก็อำนวยความสะดวกคือออกบริการเคลื่อนที่ทุกหมู่บ้านในอบต.จะไปรับ ชำระภาษี หมู่บ้านละสองครั้ง
ค่ะ
แล้วก็มีผู้มารับบริการมาจ่ายภาษีก็จำนวนไม่น้อยคืออย่างน้อยก็ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนอกนั้นก็มาเสียภาษีที่อบต.
คราวนี้ในการต้อนรับขับสู้ผู้มารับบริการที่อบต.นั้น <coughs> ก็เป็นอีกระดับหนึ่งผมก็บอกอย่าให้ประชาชนจะต้องไปตากแดดตากฝนข้างนอกในเมื่อเรามีหอประชุมดีอยู่แล้วเนี่ยขอให้ปรับปรุงหอประชุมให้สวยงามน่าดู น่าเข้ามารับบริการนะฮะก็จากนี้ไปท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลก็ได้ วางแผนไว้แล้วนอกเหนือจากการที่จะให้บริการเฉพาะหน้านี้แล้วทางอบต.ยังได้ตั้งงบประมาณไว้อีกประมาณ เก้าแสน กว่าที่จะต่อเติมอาคาร อาคารที่มีอยู่เดิมข้างๆกับที่ปัจจุบันนี้ยังมีอาคาร ที่เอาไว้เก็บของ ทางช่างโยธาของอบต.เนี่ยได้ วางแผนไว้แล้วนะครับว่าจะจัดเป็นห้องผู้บริหารแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นห้องเก็บของเพื่อว่าพนักงานก็จะได้ใช้ในการบริการประชาชนได้อย่างเต็มที่ในอาคารเก่า
ค่ะ
ส่วนหอประชุมนั้นไม่มีปัญหาครับเพราะว่าโอโถงพอสมควรเพียงแต่ว่าเราจัด ระเบียบให้เรียบร้อยให้สะอาดสะอ้าน
แสดงว่าเป็นเรื่องการบริหารจัดการพื้นที่ให้ใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่าเดี๋ยวท่านนายกจะทำอย่างที่ท่านผู้ว่าแนะนำใช่ไหมคะ
แล้วก็ ครับผม ครับผม
ได้ดำเนินการตั้งงบประมาณเรียบร้อยแล้วครับ
และในส่วนของการจัดห้องประชุมอย่างที่ท่านผู้ว่าว่านะคะ
ครับ
ดำเนินการจัดเท่าที่พื้นที่เรามีเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ
ท่านคิดว่าจะเสร็จภายในกี่อาทิตย์คะที่ท่านผู้ว่าแนะนำไว้
ตอนนี้นะฮะของไอ้ที่ตั้งงบประมาณเนี่ยก็คือตอนนี้หาผู้รับจ้างนะฮะจะแล้วเสร็จเนี่ยอาคารใหม่ที่ท่านผู้ว่าได้บอกไว้นะครับว่าจะดำเนินการเนี่ยต่อเติมนะฮะก็จะประมาณเดือนกรกฎาคมจะสามารถใช้ดำเนินการได้
ค่ะ กรกฎาคมนี้เลยนะอีกเดือนเดียวนะคะ
ครับ ครับ
แล้วถ้าเฉพาะหน้าที่ทำความสะอาดปรับปรุงห้องประชุมอะไรต่างๆก็อาทิตย์สองอาทิตย์ก็น่าจะ
ก็นี้สามารถดำเนินการได้เลย
ดำเนินการได้นะคะคราวนี้เรื่องสำคัญท่านผู้ว่าระพีพัฒน์ก็คือแล้วอาคารหลังใหม่ที่เป็นคดีความกันอยู่ณขณะนี้ไม่ทราบว่าท่านท่านผู้ว่าได้มีการตรวจสอบข้อมูลด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ล่าสุดเป็นยังไงคะท่านผู้ว่าคะ
ก็สอบถามไปยังทางอัยการซึ่งผมสอบถามเบื้องต้นจากนิติกรที่รับผิดชอบอยู่ที่อบต.นะครับ ก็บอกว่าทางท่านอัยการก็บอกก็ต้องรอทางตุลาการที่จะเรียกไปสอบไป นำเอกสารไปเพิ่มเติม แล้วก็ถามไปถามทางภายในนะครับเพราะรู้จักกันบ้างกับทางศาลปกครองก็บอกมีการเปลี่ยนตุลาการในสำนวนคดีนี้เนื่องจากตุลาการท่านแรกเนี่ยได้ยกย้ายไปดำรงตำแหน่งที่อื่นก็ต้องใช้เวลากับตุลาการท่านปัจจุบันเนี่ยที่จะศึกษาซึ่งตอนนี้เริ่มงวดที่จะ ดำเนินการที่จะเรียกพยานมาเพิ่มเติมอะไรต่างๆนี้ แล้วก็ทราบว่าผู้ฟ้องคดีคือผู้รับจ้างเนี่ย
ค่ะ
เขาเพิ่งทยอยเอกสารส่ง ไม่นานมานี้ก็
อืม
คือเรื่องมันเกิดมาเป็นห้าปีจะเป็นอย่างน้อยอย่างเนี้ย
ค่ะ
แต่ว่าเอกสารก็อาจจะเพิ่งครบถ้วนได้เพิ่งสักปีหนึ่งนะฮะตอนนี้ก็ต้องให้เวลากับศาลปกครอง ทีนี้ก็อีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวคงจะต้องเรียนถามท่านอาจารย์ว่าเรื่องอนุญาโตตุลาการที่เราจะพอจะไกล่เกลี่ยกันได้ไหมโดยทางหลวงโดยอบตเนี่ยก็ต้องไม่เสียหายเพราะมันไปเกี่ยวพันกับกฎหมายแพ่งที่ว่า ค่าปรับ ว่าที่ผ่านมานั้นจะทำอย่างไรนะฮะเพราะว่าเมื่อผู้รับจ้างไม่ทำตามกำหนดเวลา
อ๋อใช่ ค่ะ ส่งงวดงานไม่ทันกำหนดเวลา
เขาบอกเขาส่งงานแล้วแต่ว่าทางกรรมการตรวจการจ้างบอกไม่เรียบร้อยไม่รับตรวจ
ค่ะ
อบต.ก็จ่ายเงินไม่ได้นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นว่าผู้รับจ้างไม่ยอมก็เลยนำความไปฟ้องร้องที่ศาลปกครอง
ค่ะ
ทีนี้ ที่ศาลปกครองก็กำลังดำเนินการให้ผมคงไม่ไปก้าวล่วงถึงกระบวนการยุติธรรมในศาลปกครองนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ในส่วนของฝ่ายปกครองคือผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยได้ดำเนินการก็คือว่าจะทำอย่างไรให้อบต.สามารถบริการประชาชนได้ตามปกติ อย่างน้อยก็บรรเทาความเดือดร้อนที่ ไหนๆก็เดินทางไปไกลแล้วก็ให้อบต.ไปบริการถึงหมู่บ้านส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ผู้ที่จำเป็นที่ต้องมารับบริการที่อบต.ก็ให้จัดสถานที่ภูมิทัศน์อะไรให้สะดวกสบายขึ้นรวมทั้งต่อเติมที่จะต้องใช้เงินอีกจำนวนหนึ่งคิดว่าภายในปลายปลายปีนี้คงเสร็จเรียบร้อยครับในในเรื่องของต่อเติมครับผม
ในส่วนที่ต่อเติม อืมค่ะคราวนี้ถามอาจารย์เจษฎานะคะเพราะว่าในกรณีที่เรื่องนี้ขึ้นสู่ศาลปกครองแล้วนะเจ็ดปีแล้วนะคะอาจารย์นี่เข้าปีที่เจ็ดแล้วนะจะมีโอกาสที่จะเจรจากันไกล่เกลี่ยกันเพื่อให้สามารถ มาใช้อาคารหลังใหม่ได้ไหมหรือว่าสุดวิสัยที่จะดำเนินการยังไงได้บ้างคะอาจารย์คะ
ครับ ปกติคดีที่ เป็นข้อพิพาทระหว่างรัฐกับเอกชนเนี่ย <coughs> การไกล่เกลี่ยมีไกล่เกลี่ยอย่างเดียวฮะไกล่เกลี่ยเพื่อให้รัฐได้ประโยชน์เพราะว่าถ้าพอไปตกลงว่าจะให้รัฐเสียประโยชน์บางอย่างเนี่ย
อืม
เจ้าหน้าที่รัฐจะไม่กล้าทำ
ค่ะ
นะครับทีนี้ในเรื่องของสัญญาตัวนี้มันเป็น เขาเรียกกันว่าสัญญาทางปกครองนะครับและโดยปกติในสัญญาเนี้ยจะมีข้อตกลงเขาเรียกว่าอนุญาโตตุลาการนะครับในอนุญาโตตุลาการเนี้ยก็หมายความว่าเมื่อเวลาเกิดข้อพิพาทขึ้นมาเนี่ยทั้งสองฝ่ายต้องไปเลือกตุลาการอนุญาโตตุลาการเนี่ยมาทำหน้าที่ในการชี้ขาดตัดสินคดีในกระบวนการนี้ก็จะมีการไกล่เกลี่ยไปด้วยคุยกันไปด้วยนะครับทีนี้ ในกระบวนการเนี่ยถ้าไม่มีกระบวนการในการอนุญาโตแล้วเนี่ยไปยื่นฟ้องต่อศาล โดยปกติเนี่ยศาลปกครองเขาจะไม่รับฟ้องนะกลับมาให้เข้าสู่กระบวนการอนุญาโตซะก่อนนะครับ
ค่ะ
ทีนี้คดีนี้เนี่ยก็มีการดำเนินการไปไม่ทราบว่า มีติดขัดอะไรอีกบ้างนะฮะแต่ว่าถ้าหากว่าศาลเห็นเรื่องเรื่องกระบวนการอนุญาโตแล้วไม่มีการดำเนินการเนี่ยก็จะต้องย้อนกลับมานะครับ
อ๋อ
ทีนี้ในทางประโยชน์ที่ทางอบต.เขาจะไปใช้ได้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้ามีการบอกเลิกการจ้างบอกเลิกสัญญานะครับมีหนังสือบอกเลิกการ การผิดสัญญาของเขาไปแล้วฮะแล้วก็บอกเลิกให้เขาชดใช้ค่าเสียหายเนี่ยจริงๆอบต.ก็สามารถมีสิทธิ์ที่จะไปตั้งงบประมาณมาทำการก่อสร้างต่อแล้วก็ในส่วนที่ผลต่างถ้าสมมุติว่าการผิดสัญญาเนี่ยทำให้เขาต้องเสียเงินจ้างแพงขึ้นอีกเนี่ยนะฮะอบต.ก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายในส่วนนี้จากผู้รับจ้างได้อีกด้วย
นี่สามารถทำได้โดยไม่ต้องรออนุโยอนุ ต้องต้องรอ
คือต้องไปอนุญาโตก่อน
ต้องจบอนุโยอนุญาโตก่อน
ครับเพราะว่ามีข้อตกลงอันนี้อยู่ในข้อในในข้อสัญญา
ค่ะเอ๊ะอาจารย์คะในกระบวนการที่จะอยู่กับทางอนุญาโตตุลาการเนี่ยปกตินี่ใช้เวลานานไหมเพราะว่าชาวบ้านเขาก็รอมา หกเจ็ด ปีแล้วนะฮะถ้ามากระบวนการตรงนี้อีกสามเดือนห้าเดือนปีหนึ่งพอพอจะคร่าวๆได้ไหมฮะด้วยประสบการณ์คดีอื่นก็ได้ค่ะอาจารย์
ครับโดยปกติเนี่ยถ้ามีถ้าอยู่ในชั้นศาลแล้วก็ศาลรับพิจารณาไปนะครับโดยอาศัยว่าคู่กรณีทั้งสองฝ่ายสละสิทธิ์ในเรื่องการใช้อนุญาโตเนี่ยศาลมีอำนาจพิจารณาต่อไปได้นะครับแต่ถ้าศาลบอกว่ายังไม่มีเรื่องของการสละสิทธิ์เรื่องอนุญาโตกันตรงนี้แล้วก็มีข้อตกลงอันนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นต้องโยนกลับมาที่อนุญาโตเนี่ย
ค่ะ อืม อืม
ถ้ากลับมาที่อนุญาโตแล้วทั้งสองฝ่ายเร่งรัดการตั้งอนุญาโตนะฮะ ก็จะทำให้ อาจจะใช้เวลาประมาณ สามสี่ เดือนโดยประมาณนะครับเพราะว่าอนุญาโตเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็จะเรียกเข้ามา
อ๋อ
วินิจฉัยกันนะฮะมีการสืบพยานกันแล้วก็วินิจฉัยชี้ขาดสามารถตัดสินได้ภายในประมาณ
ค่ะ
สามสี่ เดือนนะครับถ้ามีล่าช้าก็อาจจะไม่เกินหกเดือน
ค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าตกลงกันได้ไกล่เกลี่ยกันได้ก็อาจจะไม่ต้องถึงศาลปกครอง
ครับ
จบได้เลยใช่ไหมฮะอาจารย์
ก็ มีวิธีการในการที่จะคุยกันแล้วก็ตกลงกันปัญหามันก็คงจะมีหนึ่งเรื่องของค่าจ้างที่จะต้องจ่ายให้กับ ผู้รับจ้าง
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ค่าปรับที่ทางผู้รับจ้างจะต้องจ่ายให้กับทางหลวงทางอบต.ถ้าหากว่าคุยกันในตรงประเด็นนี้ได้เนี่ย
ค่ะ
ก็สามารถทำตกลงสัญญาเป็นนิมนอมยอมความกันได้แต่โดยปกติแล้วเนี่ยอบต.เนี่ยเขาจะไม่ค่อยกล้าที่จะไปลดค่าปรับให้ นะฮะเพราะว่ามันมันเกี่ยวข้องกับสตง.ที่จะต้องเข้ามาตรวจสอบและดูแลถ้าถ้ามีช่องทางอื่นเนี่ยเขาคงจะใช้ช่องทางอื่นในการที่จะคุยกันแล้วก็หาทางให้อนุญาโตเนี่ยเป็นคนชี้ขาด
อืม ค่ะในกรณีการทำงานของอนุญาโตตุลาการที่อาจารย์ว่านะคะที่ถ้าทั้งสองฝ่ายเร่งรัดในการเลือกนะคะ เราจะมีการทำให้ทั้งสองฝ่ายเร่งรัดได้ฮะคือคิดว่าฝ่ายอบต.คงเร่งรัดเต็มที่เพราะชาวบ้านเดือดร้อนแต่ฝ่ายคู่ค้านี่ ผู้รับเหมานะฮะต้องต้องมีวิธีการเร่งรัดยังไงถ้าเกิดสมมติอบต.ติดต่อเขา ให้เขามารีบมาเจอกันมาคุยกันมาตกลงกันเช่นนั้น
ครับ
สามารถทำได้ไหมคะ
ผู้รับเหมาเนี่ยเขา มีความหวังว่าเขาจะได้เงิน
แน่นอน
นะครับ
ค่ะ
และโดยปกติคดีประเภทนี้เนี่ยอนุญาโตเขามักจะชี้ในประเด็นที่ว่าเมื่อสัญญาเลิกกันเนี่ยคู่สัญญาเนี่ยต้องกลับเข้าสู่สถานะเดิม
ค่ะ
เข้าสู่สถานะเดิมหมายความว่า ถ้า ผู้รับจ้างเนี่ยเขาได้ก่อสร้างไปบางส่วนแล้วเนี่ยเขาจะต้องได้เงินในส่วนนี้เพราะอบต.ได้
อืม
ได้ใช้อาคารตรงนี้ไปเพราะนั้น
ได้ของมาแล้ว ค่ะ
ก็จะประเด็นก็จะไปอยู่เรื่องค่าปรับว่ามันควรจะอยู่ในในจำนวนเท่าไหร่หักล้างกันแล้วได้เท่าไหร่เพราะนั้น ผู้รับเหมาเนี่ยเขาน่าจะรีบนะฮะเพราะว่าเขาจะได้ตังค์
อืมค่ะคราวนี้ต้องย้อนมาที่ทางท่านผู้ว่าพีท่านผู้ว่าสุพีพัฒน์นะครับเพราะว่าถ้าผู้รับเหมาเขากลัวเรื่องเสียค่าปรับนะคะซึ่งซึ่งก็เป็นธรรมดาอย่างที่อาจารย์ว่านะคะแต่ก็อยากได้เงินด้วยนะคะกรณีนี้นี่ท่านผู้ว่ามีแนวทางจะประสานงานให้ทั้งสองฝ่ายได้ได้ตกลงกันได้โดยเร็วชาวบ้านจะได้ไปใช้อาคารดังกล่าวยังไงบ้างคะท่านคะ
ก็คงต้องฟังฟังเสียงทั้งสองฝ่ายดูก่อนนะครับเพราะว่า ถามคนเก่าๆดูแล้วมีความขัดแย้งกันอยู่ลึกๆระหว่างผู้รับจ้างกับ นายจ้างนายจ้างก็คืออบต.คือนายกนายกคนก่อนๆครับ
ชุดเก่า อืม
ก็ก็เลยไม่ลงรอยกัน
ค่ะ
อันนี้ปัจจุบันเนี้ยผู้รับจ้างคนเดิมแต่นายกคนใหม่แล้วเนี่ย และประชาชนก็ยังคนเดิมซึ่งก็เดือดร้อนกันทั้งนั้นนะฮะว่าเราจะทำยังไงแล้วก็ไม่ให้เสียหายทางหลวงด้วย
อืม
ไม่ให้ผิดกฎหมายด้วยเพราะว่าทางหลวงถึงอบต.เนี่ยก็บางทีก็ไม่กล้าตัดสินใจที่จะทำอะไรลดลาวาศอกที่ ค่าทั้งค่าปรับและค่าเสียหายต่างๆแต่อย่างที่ท่านอาจารย์แนะนำเนี่ยผมเห็นด้วยตรงที่ว่าเขาทำไปแค่ไหนเขาก็ควรจะได้ค่าจ้างเท่านั้น
อืม
แต่ส่วนที่ชำรุดบกพร่องก็ต้องหักออกไปนะฮะถ้าเขาจะทำให้ต่อเขาก็ต้องทำตรงนั้นให้สมบูรณ์เพื่อจะได้รับเงินให้สมบูรณ์ นะส่วนเรื่องค่าปรับนั้นต้องมาคุยกัน
ค่ะ
ผมผมก็ยังไม่ทราบกฎหมายชัดเจนเหมือนกันว่าตรงค่าปรับเนี่ยเพราะว่าเท่าที่ผ่านมาจากประสบการณ์เนี่ย ค่าปรับเนี่ยแทบจะลดไม่ได้เลยคือถ้าล่วงเลยเวลาผิดไปจากสัญญาเว้นแต่ว่ายกเลิกสัญญา เลิกสัญญาก็ผู้รับจ้างก็จะเสียประวัติ
อืม อ๋อ
นะฮะในฐานะทิ้งงานบ้างหรืออะไรบ้างอย่างเงี้ยก็อันนี้ก็จะเขาจะเสียไปเลยเขาจะยอมเสียไหมเท่านั้น
ค่ะค่ะ อืม
เนี่ยมันมันมีอีกหลายหลายประเด็นที่จะต้อง
ค่ะ
ต้องต้องคุยกันระหว่างผู้รับจ้างกับผู้จ้าง
ค่ะ
ว่า ทางอบต.อยากได้อาคาร
ค่ะ
แต่ก็ไม่กล้าทำผิดกฎหมาย นะฮะไม่ว่าจะเรื่อง
อืม
ระเบียบของกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการพัสดุ
ค่ะ
ที่อบต.จะต้องยึดถือปฏิบัติอยู่
ค่ะเอ
เพื่อไม่ให้สตง.เข้ามาเล่นงานภายหลังได้นะฮะ
ได้ค่ะ อาจารย์เจษฎากรณีนี้ถ้าหากว่าช่วงที่รออนุโยอนุโยอนุญาโตตุลาการเนี่ยนะคะท่านผู้ว่าสามารถเชิญสองฝ่ายมาคุยกันในช่วงเวลา ควบคู่กันนี่สามารถทำได้ไหมคะหรือว่า
ได้ครับ
ไม่ไม่ไม่ต้องรอจนจะเลือก
ครับ
อนุโยตุลาการนะคะ
ครับผม
เป็นไปได้ไหมคะท่านผู้ว่าถ้าหากท่านจะ
ครับยินดีครับ
เป็นคนกลางนะคะเชิญผู้รับเหมามาอบต.มาว่าอย่างไรบ้างเพราะว่าเวลาไปถึงขั้นนั้นก็จะได้ยิ่งยิ่งคุยกันง่ายถ้าเกิดสมมุติว่าสามารถสรุปคุยกันได้ก่อนรอบหนึ่งดีไหมคะแล้วทุกวันนี้ยังสามารถติดต่อผู้รับเหมารายนี้ได้ไหมคะเนี่ย
ครับ
เคยเคยติดต่อติดต่อภรรยาเขาได้
อ๋อยังติดต่อกันได้อ๋อก็ไม่เหลือบากกว่าแรง
ติดต่อได้ แต่ว่าผมเองในฐานะที่เป็นนายกใหม่เนี่ยก็ไม่ค่อยรู้ข้อมูลเขาว่าอย่างไรแต่ว่าก็อยากจะประนีประนอมให้
อืม
มีการพูดคุยกัน
ค่ะค่ะค่ะฟังท่านผู้ว่าฟังอาจารย์เจษฎาหรือว่านายกพูดแล้วนะพวกเราชาวบ้านอยากจะเสนอความคิดเห็นยังไงบ้างไหมคะเชิญเลยนะคะ
อันนี้ตามที่ได้ฟัง ทุกทุกท่านที่ได้ พูดมาก็รู้สึกว่า ก็หลายขั้นตอนอยู่นะฮะ แต่ก็พี่น้องประชาชนชาวตำบลห้วยขมิ้นทุกคนก็อยากจะเห็นความสำเร็จในสิ่งนี้ให้มันลุล่วงไป โดยจะช้าหรือเร็วก็แล้วแต่นะฮะผมก็อยากจะให้หน่วยงานทุกท่านที่เกี่ยวข้องเนี่ย ช่วยที ช่วยประสานงานทุกๆฝ่าย นะฮะ อันนี้ก็ประชาชนทุกคนก็ฝากไว้ด้วยก็แล้วกัน ไม่ว่าจะเป็น ท่านนายกท่านนายอำเภอท่าน ผู้ว่า ขอโทษที หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะช่วยกัน ให้พี่น้องประชาชนทุกคนได้เห็น ในสิ่งที่สร้างขึ้น
ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะแต่ว่าวันนี้ที่เราได้รับข้อมูลก็คงต้องฝากชาวบ้านทุกท่านไปบอกต่อๆกันด้วยนะคะเพราะว่าเรารู้ที่มาที่ไปชัดเจนแล้ว
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ถ้าเกิดในระหว่างการดำเนินการท่านผู้ว่าสามารถเชิญสองฝ่ายมาพูดมาคุยก่อนนะคะก็คงจะดีอาจารย์เจษฎาอยากจะเสนอเพิ่มเติมยังไงบ้างไหมคะ
คือที่พูดไปทั้งหมดมันเป็นขั้นตอนของการดำเนินคดีนะครับในเรื่องข้อพิพาท
ค่ะ
แต่ถ้าถามว่าตัวอาคารที่สร้างมาแล้วเนี่ยสามารถจะใช้ประโยชน์ได้เร็วไหมนะฮะในเมื่ออบต.มีการบอกเลิกสัญญาแล้วเนี่ยนะครับอบต.มีอำนาจมีสิทธิ์ที่จะไปจ้างคนใหม่นะฮะตอนนี้เห็นบอกว่ามีงบประมาณมาแล้วนะฮะถ้างบประมาณมาแล้วเนี่ยก็สามารถสร้างมาได้เลยไม่ต้องรอเรื่องผลคดี
ใช้ได้ไหม ค่ะ สร้างต่ออาคารเดิมที่มีปัญหากันที่ยากขึ้นสูงๆเนี่ยนะฮะ
นะฮะกระบวนคดี ครับผมครับผม ครับผมแล้วก็สามารถใช้ประโยชน์ได้เลยครับเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ต้องคอยนานแต่ที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยมันความยุ่งยากในเชิงคดีที่จะต้องไปทะเลาะวิวาทกันอยู่ในเรื่องของค่าเสียหายค่าอะไรทั้งหลายกันอยู่
อ๋อ ค่ะ ในการซ่อมแซมต่อเติมอาคารที่อาจารย์ว่านี้อบต.ทำได้ไม่ผิดกฎหมาย
ไม่ผิดครับ
ไม่ถูกผู้รับจ้างมาร้องเรียนฟ้องร้องเด็ดขาด
ครับสัญญามีการบอกเลิกแล้วเงื่อนไขอันเดียวเท่านั้นมีการบอกเลิกสัญญาแล้วแล้วก็สามารถที่จะไปว่าจ้างคนใหม่แล้วถ้าคนใหม่จ้างมาแล้วนี่ยังแพงกว่าของเก่าเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
คนเก่าเนี่ยถ้าหากว่าผิดสัญญาจริงเนี่ยเขาจะต้องรับผิดชอบในส่วนที่เกินนั้นด้วย
อ๋อพยายามอย่าหาให้แพงกว่านะคะ คือมันจะได้ลดปัญหานะคะถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าจะจ้างจริงท่านผู้ว่าถ้าเกิดเป็นแนวทางที่อาจารย์เจษฎาว่านี่เราจะทำอะไรได้เพิ่มมากขึ้นไหมคะนอกเหนือจากรอเรียกผู้รับเหมามาคุยกัน
ก่อนก่อนจะไปถึงตรงนั้นต้องเลิกสัญญาให้สำเร็จก่อนครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ใช่ไหม ตรงนี้สำคัญครับ
ยากไหมคะการเลิกสัญญานี่ขออนุญาตเรียนถาม
มีหนังสือจ้างไปอย่างเดียวครับอ้างเหตุผมเข้าใจว่าที่อัยการเขาไปสู้คดีไว้แล้วเนี่ยหรือแม้กระทั่งตัวผู้รับจ้างไปฟ้องคดีไว้น่าจะมีการบอกเลิกสัญญาแล้ว ถึงจะไปใช้สิทธิ์ในการฟ้องร้องคดี
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ตรงเนี้ยมันก็จะทำให้สามารถ เข้าไปใช้ประโยชน์ได้
แสดงว่าทางท่านผู้ว่าอาจจะมอบหมายใครไปตรวจค้นว่าเคยมีการบอกเลิกสัญญาไปหรือยังใช่ไหมคะอย่างนี้ก็ดีนะท่านผู้ว่ามีแนวทางเร็วขึ้นหน่อยนะคะค่ะท่านจะสั่งการยังไงดีคะถ้าถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมเช่นนี้แล้ว
ครับผม
ก็ก็ต้องเร่งเร็วในฐานะที่ถ้าเผื่อว่าเลิกสัญญาจริงนะครับ ก็เดินต่อเลยเดินต่อได้เลยคือก็หาผู้รับจ้างคนใหม่
อืม
แล้วก็หักกบลบหนี้ในสิ่งที่บกพร่องชำรุด
ค่ะ
สิ่งที่ทำไปแล้วหักออกส่วนงวดงานที่เหลืออีกสามงวดนั้นเป็นอะไรบ้างผู้รับจ้างคนเดิมทำอะไรไปแล้วบ้างหักลงไปช่างก็มาคำนวณให้หมด
โอ้
ครับต้องตั้งกรรมการตรวจอีก
ที่เป็นรูปธรรมชัดเจนนะอันนี้น่าจะเร็วขึ้นนะวิธีนี้แต่ท่านผู้ว่าคะถ้าเกิดชาวบ้านเขาจะติดตามถามข่าวดีนะอย่างที่ท่านผู้ว่าว่านี่ใช้เวลานานไหมท่านผู้ว่า
ครับ ครับผม
ในการตรวจสอบตรงนี้
ก็คือยังไม่ได้เริ่มก็ยังยังกำหนดไม่ได้ว่าเมื่อไหร่นะครับ
อาจจะอย่างน้อยที่สุดให้ทราบผลว่าเขาเคยบอกเลิกสัญญานี้สักเดือนหนึ่งสามารถตรวจสอบทันไหมอาจารย์เจษฎาในแง่ของการตรวจสอบ
ก็ ก็
น่าจะทันฮะ
ว่าได้เคย
น่าจะได้
ค้นค้นได้
เอกสารอยู่ในสำนวนหมดแล้วฮะ
ครับ
อืมแล้วท่านผู้ว่าเองก็มีมีมีเครือข่ายใช่ไหมคะเพื่อนราชการที่จะช่วยตรวจสอบนะ
ครับ ครับ ครับ
ดีดีฟังแล้วมีหวังนะคะดิฉันว่านะคะพวกเราชาวบ้านอาจจะได้ใช้เร็วขึ้นนะได้ใช้อาคารหลังนี้เร็วขึ้นนะคะสองท่านที่เป็นตัวแทนสบายใจขึ้นไหมคะวันนี้ได้ยินชัดเจนขึ้น
ครับก็ได้ยินผู้ว่า พูดแล้วก็รู้สึกว่าอุ่นใจขึ้นคงมีความหวังสักวันหนึ่ง เราพี่น้องชาวประชาชนตำบลห้วยขมิ้นด่านช้างของเราก็คงจะได้ใช้สำนักงานที่ใหม่แล้วก็คงจะไม่ถึงกับชำรุดเสียหายไปซะก่อนก่อนที่จะได้เข้าไปนะครับ
<laughs> ไม่ต้องห่วงนะคะท่านผู้ว่ามาเองนะคะแล้วคุณลุงประคองล่ะคะ
ก็จริงๆแล้วก็รู้สึก ดีใจครับที่มีความหวังประชาชน ตำบลห้วยขมิ้นจะได้ประโยชน์จากโครงการนี้โดยเร็วนะครับ
อืมค่ะดิฉันก็มั่นใจนะว่าปัญหานี้จะได้รับการแก้ไขอย่างรวดเร็วแน่นอนเพราะว่าท่านผู้ว่ามาดำเนินการเองนะถ้าช้าก็กลายเป็นเร็วถ้ายากก็จะกลายเป็นง่ายนะดิฉันว่านะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเรื่องนี้ทางสถานีประชาชนเองก็จะขออนุญาตติดตามความคืบหน้าอีกครั้งหนึ่งแต่ก็เป็นกำลังใจนะกับท่านผู้ว่าในการช่วยมาคลี่คลายเรื่องนี้เพราะว่าบางเรื่องก็เกินกำลังอบตนะนะต้องให้พ่อเมืองมาช่วยจัดการให้นะคะเอาละค่ะขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ ค่ะทุกปัญหามีทางออกช่วยกันได้นะคะแล้วก็แน่นอนค่ะท่านผู้ชมครับปัญหายังไม่หมดนะคะเพราะว่าจากสุพรรณบุรีเข้ามากรุงเทพมหานครนะที่ตลาดโบเบ้หลายคนบอกเคยไปนะตอนนี้เขามีแนวนโยบายของคสช.ร่วมกับกรุงเทพมหานครและสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะจัดระเบียบผู้ค้าหาบเร่แผงลอยในตลาดโบเบ้คืนทางเท้าและผิวจราจรเพื่อคืนความสุขให้ประชาชนคาดว่าจะแล้วเสร็จในสิ้นเดือนนี้นะคะขณะที่ผู้ค้าบางส่วนไม่เห็นด้วยกับวิธีการจับฉลากกำหนดพื้นที่ค้าขายค่ะติดตามรายงานจากคุณทัศนีประกอบบุญในสถานีประชาชนช่วงหน้าค่ะ